โอ้ ขี่ม้ามาเลยดูเจ้าม้าที่หงอยไปเลยดูดิหน้าตา โอ้เจ้าตัวนี้นี่ ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหมีลิ้นด้วยดูดิแรบแรบฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  ไปเจ้าม้าก็เลยร้องเป็นเสียงพยศ เอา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 โอ้ฮ่าฮ่า วิ่งหนีโหวิ่ง4 คูณ 100เลยเจ้าม้า โอ้วิ่งหนีเลยกลัวจัดไปแล้วไปดีกว่าโอ้โห ไป Godzilla ฮือฮือฮือฮ่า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  ฮือฮือ ฮ่าไปไหนเจ้าม้าไปไหนแล้วฮ่าฮ่า ไปเลยฮิฮิโอ้โห ดูเจ้า Godzilla ตัวนี้นี่ตัวยิ่งใหญ่เลยอะดูดิว้า ฮ่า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  ฮ่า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  ไปเลย dinosaurus ฮ่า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  โอ้กำลังมาต่อสู้กันแล้วดูโอ้ Godzilla กับเจ้าไดโนเสาร์ฮ่าฮ่ายูฮู โอ้โหโอ้โหกัดคอแล้วเอื้อฮ่า ว้าเอื้อเอื้อ โอ้โห เราต้องเอาเจ้าคิงคองมาห้ามแล้ว กระโดดมาไกลเลย ต่อยปุ้ง เจ้าไดโนเสาร์ตุ้มโอ้โหออกไป นี่เจ้า Godzilla มาช่วยเอ้ยไม่ใช่คิงคองมาช่วย Godzilla แล้ว เจ้า Godzilla ก็ไม่ยอมถอยเลยดูคิงคองมันโดนไปแล้ว โอเค บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า